น้ำภาพรวมของจังหวัดสุรินทร์มีอยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เศษนะครับ ส่วนอ่างเก็บน้ำห้วยเสนงนะครับ ที่เป็นอ่างเก็บน้ำหลักของจังหวัดสุรินทร์ก็คือในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับ ก็เรามีทั้งสองอ่างนะครับ ที่เกี่ยวข้องกันก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยเสนงและอ่างเก็บน้ำอำปึล ซึ่งเราจะต้องพิจารณาพร้อมกันทั้งสองอ่างนะครับ ปัจจุบันมีความจุอยู่ที่ทั้งสองอ่างรวมกันนี่อยู่ประมาณสัก สามสิบ สามสิบสี่ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งมีความจุเพียงพอสำหรับใช้น้ำในฤดูร้อนนี้ฤดูฤดูแล้งที่จะถึงนี้นะครับ ก็คือทั้งสองอ่างเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ความจุอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุนะครับ การประปาใช้น้ำอยู่ประมาณสักวันละเดือนละประมาณหนึ่งล้าน สองแสนลูกบาศก์เมตรเท่านั้นนะครับ ซึ่งคิดว่าเพียงพอแน่นอนนะครับ ขอให้ประชาชนและ ผู้ที่ใช้น้ำในเขตเทศบาล สุรินทร์นะครับ มีความไว้วางใจได้ว่ามีน้ำเพื่อการประปาและการอุปโภคบริโภคแน่นอนนะครับ ปัจจุบันมีการปลูกพืชฤดูแล้งก็สัปดาห์หน้าก็จะหมดฤดูการส่งน้ำสำหรับพืชฤดูแล้งแล้วนะครับ ถึงเราจะมีน้ำเพียงพอก็จริงนะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชน ทุกๆฝ่ายนะครับ การใช้น้ำก็ขอให้ใช้อย่างประหยัด ถึงเราจะพอมีแต่เราก็ควรจะใช้อย่างประหยัด เพราะเราไม่ทราบว่าธรรมชาติจะเป็นเช่นไรนะครับ แต่บังเอิญโชคดีในปีนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ แจ้งว่าจะมีฝนมาเร็วกว่ากำหนด และก็ปริมาณฝนจะตกค่าเฉลี่ยก็จะมากกว่าปีปกติโดยทั่วไปเล็กน้อยครับ เกี่ยวกับการเกษตรก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนสุดท้ายแล้วครับในการส่งน้ำเพื่อการเกษตรนะครับ แต่การเกษตรต่อเนื่องนะครับ อย่างเช่นปลูกพืชยืนต้นหรือการทำบ่อปลาทางชลประทานยังให้การสนับสนุนอยู่เช่นเดิมนะครับ แต่ก็ขอให้ ช่วยพิจารณาเกี่ยวกับการประชุมของ เจ เอ็ม ซี ของเรานะครับ ว่าเราจะส่งน้ำให้ช่วงฤดูไหนเวลาไหนนะครับ ให้มันพร้อมเพรียงกันนะครับ จะได้ได้รับน้ำไปพร้อมๆกันในเวลาที่เราวางแผนและกำหนดไว้ครับ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสี่เหล่าทัพ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อ